มีเงินจะมาแจกทุกคนครับ
อ่า
ใช่ปะ ผมใหม่น้อง
จะทำ
จะเป็นหัวหัวก็จะตกนะ
โอ้ยหัว
ว่าไงครับ
ดูอะไรอยู่
ดูปะปีอยู่ เด็กมาทำไม
ไม่เอาไอพีพีมัน
<laughs>
โลกสีฟ้าพระจันทร์สีน้ำเงินดวงอาทิตย์สีแดงรองเท้าสีอะไร
อ่าอ่า
ยากอะไร
ได้ปะ
มันอยู่ตรงนี้
นี่อะไรอะ story เหรอ
ของพระพุทธเจ้าชื่ออะไร
สวัสดีค่ะท่านประธาน มาทำงานตอนเช้าเหรอคะคุณ
ยังไม่มีเวลาว่างกินอาหารเช้า
อือหือ ไปสกูทัวร์เหรอคะวันนี้
ปกติยังไม่ถึงมาเลย
นี่คือทำอะไร ทำอะไร
ขยำหวย
มันได้ผลใช่ปะ
มันไอ้นี่ขึ้นนะพี่กวาง สวัสดีครับ เรากัน เอ ที พี ครับกำลังจะไปกินข้าวกับพี่กวางนะครับ
ผมตรงอะไรคะ
ผมเห็นไหมครับ เห็นไหมเรามีความหยิกของหัวแล้ว <laughs>